อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเกม Risen Kingdom นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันบนภูเขาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อเรื่องกันนิดนึงดีกว่านะครับ ว่าเขาบอกว่าไงนะ ก็อัศวินนะครับเขาก็บอกว่าเราได้ส่งพวกหน่วยลาดตระเวนไปแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้รับข่าวอะไรตอบกลับมาเลยนะครับ บางทีมันอาจจะมีแค่พวกเราใช่ไหมที่อยู่บนภูเขานี้ ก็คงไม่มีใครมาช่วยพวกเราแล้วแหละนะ ในตอนนี้เราก็ต้องป้องกันไว้ให้นานที่สุด อย่าให้มันยึดยอดเขานี้ได้ เราต้องรอเวลานะ รอสักวันหนึ่ง หวังว่าพวกมันจะถอยไป โอเค เรียกว่าเป็นที่มั่นสุดท้ายแล้วนะครับ บนยอดเขานี้ มา ลุยกันเลยครับโอ้ต้องกันทั้งแปดเวฟเลยนะ โคตรเยอะเลยอะ Quick Start อัปเกรดค่ายทหารนะครับ โอเค อัพก่อนเลยแล้วกันนะ แล้วก็วิจัยไฟซอ โอเค อันนี้ วิจัย แล้วก็เอานี้ด้วยแล้วกันนะครับ เห็นมีมอนป่าอยู่นะ ค่อนข้างเยอะ วิจัยไป เอาพลธนูขึ้นมานี่ แล้วก็เดี๋ยวค่ายทหาร ผมวิจัยนี้ให้ก่อนเลยแล้วกัน พลธนูนะ อันนี้เขาบอกว่าให้สร้าง assassin ใหม่คนหนึ่งนะครับ ขาดไม้ ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวมาเคลียร์ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน เออ ขาดไม้ว่ะ ไหวไหม แค่นี้ สองตัว ลองดูดิ โอเค ก็เคลียร์ได้หน่อยนึงนะ อ่า เฮ้ย อีกามาว่ะ อีกาจะมาตีนี่ ยี่สิบวินะครับ โอเค มาฝั่งไหนไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราประจำการไว้ก่อน อันนี้โรงตัดไม้ โอเค สร้างไว้เลย อันนี้ด้วย โอเค หาไม้ครับ เป็นทรัพยากรหลักนะ แล้วก็เอาไปขายได้ มีตลาดอยู่แล้วนะครับ มาแล้ว สี่วิ สามวิ ทางไหน เดี๋ยวเปิดแมปผมว่าไม่ต้องเอาแล้วกันนะ มันก็เปลืองเหมือนกันนะครับ ถึงมันจะ ร้อยห้าสิบนะ แต่มันก็ดูเปลืองอ่ะ เฮ้ย มาฝั่งซ้ายว่ะ เชียร์ช่วยหน่อยเร็ว อันนี้เดี๋ยวสร้าง assassin เพิ่มใช่ไหมโอเคหนึ่งคน เอ้าแต่บ้านไม่พอนะครับ อัปเกรดบ้าน เฮ้ย อันนี้ก็เคลียร์ได้นี่หว่า โอเค ซ่อมไปก่อน รออัปเกรดบ้านแป๊บหนึ่ง โอเค สร้างอีกคนหนึ่งครับ แล้วก็โอ้ยพาลาดินใช้ของเยอะนะ เดี๋ยวใช้เป็นพลดาบแล้วกันเป็นตัวแท้งรอบนี้ต้องใช้นะครับ ให้ข้าวเยอะเว้ย ขายข้าวหน่อยนึง ขายข้าว โอเค เหลือสามร้อย เอาอะไรมา อัปเกรด ขอไม้แล้วกัน อัปเกรดพลโล่ ขาดทอง เดี๋ยวสร้างบ้าน ขอบ้านเพิ่ม อ่ะหนึ่งหลัง อันนี้ก็อัปเกรดไป โอเค อัปเกรดไปเลย หินไม่พอครับ ขอมีตัวแท้งหน่อยดิ หรือไม่ก็พลธนูได้ไหม เออ ตัวแท้งมาตัวหนึ่ง แล้วก็พลธนูขาดทองเยอะเลย อ่า มาแท้งหน่อยเว้ย ข้างล่างมันเยอะนะครับ ดูดิ เคลียร์สามตัวนี้ก่อนแล้วกัน ค่อยๆเคลียร์ อ่า ยิงล่อมาครับ สวย เออ แท้งหน่อย แท้งหน่อยโอ้แต่ว่าตีโคตรแรงเลย ตีแรงไปอ่ะ หัว undead กำลังจะมาครับ อีกประมาณหนึ่งนาที ไหวไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะไหวเว้ย เดี๋ยวสร้างกำแพงกันไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้ สร้างหนามไว้ก่อน ได้ประมาณสามอันนะครับ แล้วก็หอคอยสักอันหนึ่ง โอเค อ่ะ ขึ้นไป พลธนู กองไฟ กองไฟสักกองนะ สักกองหนึ่งไว้ด้านหลังนี้ โอเค ที่เหลือเดินมานี่ ต้องการ undead ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์มอนป่าก็ได้ อีกประมาณสิบวิ พลธนูมาเพิ่มเลย พลดาบมาสักคนหนึ่งอ่ะสองคน ตัวแท้งก็ต้องมาหน่อยนึงครับ แบบนี้ พลาดินมันสร้างไม่ได้นะ ไม่มีหินนะครับ ไม่มีหินให้สร้างนะ จริงๆอยู่บนภูเขาน่าจะมีหินนะ <laughs> แต่นี่ไม่มีนะครับ โอเค บ้านเต็มแล้ว อัปเกรดไม่ได้ไม่มีหิน ยิงหน่อย ยิงหน่อย พลธนูยิงหน่อย เฮ้ย นี่ใจเย็น ใจเย็น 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 เน้นตั้งรับก่อนครับ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ก็เหมือนมาไม่ค่อยเยอะนะ เฮ้ย ถอยหน่อย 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 ถอยดิ ถอยดิ เออ จะบวกอย่างเดียวเลยพวกนี้ โอเค เรียบร้อยครับ ไป เคลียร์มอนป่า เฮ้ย แต่ตัวนี้มันน่าจะโหดนะ ไอ้ตัวที่ใส่หมวกอะ่ะ เดี๋ยวผมขอจัดทับนิดนึง อันนี้เบอร์หนึ่ง นี่เบอร์สอง นี่เบอร์สามไป โอเค ค่อยๆขยับมา เบอร์หนึ่งแท้งหน่อย เบอร์หนึ่ง เอาตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้ก่อนเลย อุ้ยเนี่ย ต้องยอมแท้งนะครับ ยอมแท้งหน่อย ยอมแท้งหน่อย เออ โอเค ได้ทองเยอะอยู่ เก็บของ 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 ผลดาบตายหมดเลยนะครับ ต้องยอมไปนะ อันนี้ยึดเขตได้ โอ้นี่มีสองสามตัว อัปเกรดมาอีกแล้ว ก็เอาข้าวแล้วกันมะ เพราะพื้นที่ก็ไม่มีไม่ค่อยเยอะนะพื้นที่สีเขียวอะ พื้นที่น้อยแบบนี้ ขอทหารเพิ่มดีกว่าเว้ย อ่ะตัวแท้งมาหน่อยเว้ย ธนูไม่ได้ เพราะบ้านเต็มนะครับ อ่ะอัปเกรดไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไหมได้ไหมโอเคได้อยู่ ลืมดูอีกาเลย อันนี้เดี๋ยวสร้างโรงไม้คนไม่พอ อัปเกรด แล้วก็ลงหิน ตรงนี้ มีโรงหนึ่ง อ่ะพลแท้งมาครับพลแท้ง ลุยเลย อีกประมาณสามนาทีครึ่งนะซอมบี้กำลังจะมานะครับ โอเคลุยเลยเพื่อน อ่ายิงเข้าไปอุ้ย อย่างแรง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ก็ตีแรงเนี่ย โอ้นี่มีเห็ดอีกผมมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ มีอีกชั้นหนึ่ง แต่ว่าชั้นสองมันมาฝั่งนี้นะ เดี๋ยวต้องรีบเคลียร์แล้ว สามนาทีน่าจะทันอยู่ อ่ะปั่นนี้ปั่นนี้เออปั่นหน่อย สวย ยืนแทงมาเลยแล้วกัน อุ้ยแรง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  แรงไปแบบเพื่อน ปั่นหน่อยปั่นหน่อยเออเคลียร์มอน สวยเก็บตังค์ สองนาที เดี๋ยวเก็บของเก็บตังค์ตรงนี้ก่อน ไอเห็ดยักษ์เอาธนูยิงฟรีดีกว่าเออ ธนูยิงฟรีได้นะครับอันนี้ก็ไปเก็บของไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไป สวย ยิงนี่ อ่าเดี๋ยวซ่อมของก่อนโอเคแล้วก็ อันนี้ขอธนูเพิ่มครับ ได้สี่คน ไปเก็บของให้หมด ที่ขาดตอนนี้ก็คือหินนะนะ หินค่อนข้างน้อยนะครับ ด้านล่างอ่ะลองเคลียร์ดูเลยแล้วกัน นี่มีของนี้เก็บเลย เฮ้ยนักธนูอ่ะยิงหน่อย อู้เยอะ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 จัดเลยอันนี้ โหตายเลยว่ะ ไหนๆก็บวกเลยกันนะ บวกหน่อยบวกหน่อย ผมไม่ไหวว่ะ <laughs> ถอยก่อนครับถอยก่อนพี่น้องถอยก่อน เยอะจัด อันนี้ assassin มาเพิ่มเลยสองคน โอ้ยกามาอีกแล้วเหรอมาฝั่งไหนวะ รีบเดินมาเลยเร็ว เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์พรุ่งนี้แล้วกันวันนี้เอาเท่านี้ก่อน โอเคเดินลงมานี่เลยครับเดี๋ยวสร้าง ทุ่งนาเพิ่ม เมื่อกี้ได้หกนะโอเค เอาหน่อยนึง อัปเกรด ก็ขอเอา พลดาบแล้วกัน เพิ่มเลือด มาตัวแท้ง อีกามาด้านล่างเหรอ อีกามาตรงนี้นะครับ นี่ไง นี่ไง ยิงเลยพลธนู เอ้า มันต้องเดินไปด้านบนว่ะ ได้ไหม โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ซ่อมอีกทีครับ แล้วก็ตรงนี้ยึดจุดแล้ว บ้านไม่พออ่ะ อ่ะ สร้างบ้านเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวทำไม้นะ ทำไม้ทำหิน อัปเกรดไปเลย อัพไปเลย ทำไม้ทำหิน อ่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวกำแพงผมว่าสร้างนี้อีกนิดนึงดีกว่านะครับ อีกชั้นหนึ่ง ได้ไหม อ่ะ ได้ตรงนี้ หนึ่งอัน สอง กลางคืนมาแล้วอ่ะ สามอัน หอคอยทันไหม มาแล้วครับ ซอมบี้มาแล้วครับ ยิงหน่อย ยิงหน่อย โอเค หัวหนูขึ้นไป อุ้ย ถอยหน่อยครับ ถอยหน่อย อุ้ย แม่งเยอะว่ะ เยอะไปอ่ะ พลนูถอยมา เออ พลดาบแทงหน่อย โอเค อันนี้ตัวยิงไกล เอาหน่อย เอาหน่อย อ๋อ มันมาแค่ตรงนี้เว้ย วันนี้นะครับ เวฟสองมาแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว ดีนะ มาแค่ฝั่งนี้ อะไรล่ะเนี่ย อุ้ย รังอีกาเปล่า เออ เป็นรังอีกานะครับ นี่ไง ตอนนี้เราเจอรังอีกาแล้ว บางทีถ้าเราไปทำลายรังมันนะ มันอาจจะหยุดมาก็ได้ โอเค จัดให้ แต่ว่าผมยังสร้างนี้ไม่เสร็จเลยนะครับ อ่า ซ่อมอีกทีหนึ่งดิ แล้วก็หอคอย โชะเข้าให้ พอดูขึ้นไป ดูมันก็เหมือนไม่ค่อย ไม่ค่อยหนาเหมือนกันนะ พวกหนามพวกนี้ โดนชนแป๊บเดียวก็พังแล้วนะครับ อ่ะ ไม้มาก่อนไม้ใช้เยอะ อาจจะต้องสร้างปืนใหญ่นะ สักอันหนึ่ง แต่ว่าคนก็ไม่พออาหารติดลบสิบเลยเหรอ อ่ะ ตรงนี้ได้ไหม เออเนี่ย แปลงหนึ่ง นี้ได้สี่ เหมือนจะได้แค่สี่นะเมื่อกี้ อืม พื้นที่ไม่พอแล้วนะครับ เออ ข้าวมันยังไม่ได้วิจัยใช่ไหม เออ วิจัยข้าวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเคลียร์เลยดิ ขอทหารเพิ่ม เอ่อ assassin damage เพิ่ม ก็น่าสนนะ แล้วก็เอาพลธนูมาเพิ่มดิ Come on เอามันอุ้ยหนีก่อนหนีก่อนถอยหน่อยถอยหน่อย ยิงมันเออเอาดิเอาดิ ข้างบนก็ช่วยยิงได้นะ โอเคครับ ยึดจุดเลย พลธนูมาเพิ่มแล้วมานี่มานี่ แล้วก็ลังอีกา ต้องใช้พลธนูเยอะนะ โอเคเรียกออกมาก่อน ได้อีกสองคนแล้วก็เดี๋ยวสร้างบ้านเพิ่ม อันนี้ได้หนึ่งหลังนะครับ ตรงนี้ได้หนึ่งหลัง ขอพลธนูเพิ่ม ออกมาเลยจ้า อัปเกรด อัปเกรด เตรียมลุยครับอีกามันจะมา undead มาอีกประมาณสองนาทีเกือบเกือบสองนาทีกำลังจะมานะครับ อันนี้ไปเคลียร์รังก่อนเลยดีกว่า น่าจะไหว อีกาสามตัว ยิงนี่ครับจังหวะนี้ เอามัน ผลดาบตีนี่เลย เออแทงหน่อยแทงหน่อยแทงหน่อย สวยสวย เอามาพอดีว่าอีกามาพอดี เฮ้ยยิงยิงกาก่อน ยิงก่อนยิงก่อน ข้างบนมาอีกตัวหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ ไหวอยู่แหละมาแค่ตัวเดียว เก็บให้หมดครับ แล้วก็ซอมบี้น่าจะขึ้นมาทางนี้นะ Clear of Sky ปลดล็อก achievement เลย อันนี้ก็เอา วิจัยไวแล้วกัน เพราะทองน่าจะมีเยอะนะ สองพัน กว่า อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาสร้างป้อมตรงนี้ครับ ตรงนี้ต้องรีบเสริมอะปืนใหญ่ทันไหม ปืนใหญ่ขาดหินนะครับ อ่าขาดหิน ซื้อหินหน่อยหนึ่ง โอเคลองสร้างดิ แล้วก็เดี๋ยวเอา อ่าพลดาบประจำตรงนี้ไหมพลดาบ เบอร์หนึ่งไหม ธนู ธนูเบอร์สอง เอาพลดาบกับไอ้นี่แล้วกัน เบอร์หนึ่ง ประจำการไว้ตรงนี้ ที่เหลือผมขอพลดาบมาเพิ่ม กันฝั่งนี้นะครับ โหทันปะวะ สร้างนี่เลยได้ไหม โอเคสร้างไว้งี้เลย หอคอยสักอันหนึ่ง อ่าพลดาบมานี่พลดาบ ประจำการตรงนี้อันนี้ขึ้นไป หัวเขานี้มาสามทิศเลยนะครับ ไหวไหมไหวไหม ได้อยู่แหละเอ้ยพลธนูใจเย็น เออให้ดาบแท้งสวย ฝั่งนี้น่าจะไหวเพราะมีปืนใหญ่ช่วยนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคแป๊บเดียวก็เคลียร์ได้อ่ะซ่อมซ่อม ก็เดี๋ยวป้อมสร้างไว้ประมาณนี้ก็พอนะ แต่ถ้าจะให้ดีก็ขอปืนใหญ่สักอีกกระบอกหนึ่งอุ้ยไม้มีตั้งสี่พัน ขายไม้ก่อน ขายไปเลยโอเค ป้อมมางี้อ่า นี่ซ่อมไปเลยครับ พลดาบมานี่ ทหารได้อีกสามคนนะครับพลธนูมา ทองไม่พอ เฮ้ยไม้เยอะว่ะขายไม้ไปก่อน อ่าประมาณนี้ มาพลธนูออกมา เดี๋ยวมาเสริมฝั่งนี้แล้วกัน โอเคมาเสริมฝั่งนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวสร้างบ้านเพิ่ม ด้านบนได้ไหมไม่ได้นะครับ ได้ตรงนี้ เฮ้ยนี่ไงเออตรงนี้ลืมสร้างเลย ขุดหินเพิ่มดิ บ้านเสร็จยังโอเค ขุดหินตัดไม้ ตรงนี้ด้วยโอเคเรียบร้อย อันนี้อัปเกรดไปเลย เฮ้ยอาหารติดลบแล้วว่ะ เออตรงนี้สร้างได้ป่ะ เหมือนจะสร้างได้นะ อัปเกรดนิดนึงโอเคสวยครับ แล้วก็เดี๋ยวนี่เลย สิบสองโอเค อาหารก็บวกสามนะครับตอนนี้เฮ้ยมีทองอีกอันนึงนี่หว่า เก็บดิเพื่อน คนว่างสามคนนะครับก็เดี๋ยวเอา assassin มาคนหนึ่ง อันนี้อัพไป ทองไม่พอ การวิจัย เอาเน้นทหารแล้วกันรอบนี้ ฝึกไวขึ้น แล้วก็ ใช้ทรัพยากรน้อยลงไหม เออเหมือนน้อยลงไปนิดนึงนะครับ กลางคืนมาแล้ว อันนี้เวฟที่สี่นะครับ โหตัวหมวกมาเพียบเลยเว้ยเฮ้ย เยอะเกินยิงหน่อยยิงหน่อย เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ฝั่งเนี้ยสบายเลยฝั่งเนี้ย แต่ฝั่งนี้ยังไงโอเคปืนใหญ่สวยครับ ตึ้มเข้าให้ ได้แหละ อ่ะสร้างบ้านเพิ่ม เฮ้ยแต่ว่าข้าวก็จะไม่พออีกแล้วนะ บวกแค่หนึ่ง อืมตรงนี้ก็ได้แค่สาม เฮ้ยเมื่อกี้สองนะเห็นแวบๆแต่ว่าติดสร้างไม่ได้ ลบสองไปแล้ววะ อ่ะต้องสร้างนี้นะครับ ที่มันไม่ค่อยพอได้เท่านี้เอง นี่อัปเกรดไปเลย บวกหนึ่งถ้าอัปเกรดก็จะลบใช่ไหม ลบหนึ่ง น่าจะพอไหวอยู่แหละ ขอ assassin มาเพิ่ม โอเคไหนๆก็อัพให้เต็มทั้งทีนะครับ ก็เน้นแอดไปในรอบนี้ Paladin ไม่ต้องนะ จริงๆก็อาหารลบไปก็ได้นะเดี๋ยวเราซื้อเอาก็ได้นะครับ มันก็ลบไม่เยอะนะลบแค่หนึ่งเองกว่าจะลบ อ่ะอัพไปเลยอันนี้ขอพลธนูเพิ่ม เดี๋ยวมาไว้ฝั่งนี้บ้างนะครับ เพราะตัวแทงไม่มีเน้นแต่ damage เรียบร้อยสามคน ฝึกโคตรไวอ่ะ ไหนๆก็สร้างไอ้หอคอยเพิ่มดีกว่ามั้งเนี่ย ไฟสักนิดนึง ไม้มีเยอะตอนนี้ เอาการวิจัยมา เอ่ออันนี้เอาเป็นลองธนูไหม ลองดู แล้วก็หอคอยขอเพิ่มนิดนึงครับ ฝั่งนี้ด้วยอะ พลธนูขึ้นไปเลย มาแล้วกลางคืน พลธนูขึ้นไปเร็ว ยิงหน่อยยิงหน่อยตัวหินเยอะเว้ย เออยิงหน่อยสวยโอ้โหแป๊บเดียวเคลียร์ได้หมด ได้แหละได้แหละ เพราะว่า buff ธนูไปนะครับยิงไวขึ้นยิงเร็วขึ้น เออเก็บ stack ไปนะเรื่อยๆ เออที่ยิงโคตรไวเลย โอเค easy ว่ะ อีกสาม wave อะรอไปนะ สาม wave อ่ะซ่อมก่อน เฮ้ยเดี๋ยวมี quest นี่หว่าเพิ่งเห็นเขาให้สร้างไอ้น้ำพุนะครับ เอ่อวางไหนดีเนี่ย ตรงนี้ โอเค จะได้เร่งการวิจัยไวขึ้นนะ ให้สร้างอีกเหรอ วางต่อนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเสริม ตรงนี้หน่อย อ่าไฟสักนิดนึง โอ้ไม้มี สี่พันเจ็ดร้อย แล้วอะ โคตรเยอะ เสริมเข้าไป คบเพลิง ก็ยิ่งมีไฟนะครับ จะให้ทำให้ซอมบี้มัน เอ่อ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ ถ้าเรามีไฟเยอะนะครับ อันนี้สักอันหนึ่ง ด้านหลังก็เหมือนจะพังไปแล้วใช่ไหม เอาไว้นี่อันหนึ่ง นี่อันหนึ่งอะ ไม้มีสี่พันต้องซื้ออาหารนะครับ ขายไม้ แล้วก็ซื้ออาหาร โอเคประมาณนี้ ทหารได้สามคน สามคนก็เอาเป็นธนูนะ อ่ะ ออกมาสามคน ฝั่งนี้น่าจะพอผมว่าไป แต่ฝั่งนี้มันก็เยอะนะ ถ้างั้นก็แบ่ง ฝั่งนี้มาตัวหนึ่ง อ่ะ ไอ้นี่มาพอดี การอัปเกรด อันแรกจะเกี่ยวกับบ้านนะครับ เกี่ยวกับประชากรนะ หนึ่งในสองบ้านจะมีประชากรเพิ่มอีกหนึ่ง ก็คือเหมือนว่าสมมติว่าสร้างบ้านหลังหนึ่งอยู่ได้หนึ่งคนสมมตินะครับ แล้วเราสร้างสองหลัง ก็เป็นสองคนใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราอัพอันนี้ไปก็อาจจะเป็นสามคนได้ เออ พอเข้าใจไหม สองหลังจะเพิ่มคนหนึ่งอะไรเงี้ย อันนี้กำลังเสริมนะครับ เฮ้ยมีพลปืนนะ แล้วก็มีพล ปืนใหญ่ด้วยนะครับ พาลาดินอีกหนึ่ง อันนี้ เกี่ยวกับหนาม เขาบอกว่าหนามพวกนี้มันจะไม่โดนทำลายแล้วนะ แล้วก็ทำ damage มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ ทำให้ slow ได้ด้วยนะ เออ เอาหนามดีกว่าเว้ย ผมมีหนามเยอะ เอาหนามแล้วกันรอบนี้ อ่ะ สร้างเพิ่มไปเลย เป็นถ่วงมันไว้ อ่า ฝั่งนี้ด้วย ถ้าแปลไม่ผิดนะครับ เหมือนว่าจะไม่โดนทำลายนะ รอมา สี่วิ มาแล้วจ้า โหฝั่งนี้ยิงแล้วครับ Come on come on ไหวแหละผมว่า เฮ้ยเหมือนคนตายไปว่ะ เพราะว่าพวกนี้มัน <laughs> รีบวิ่งออกไปนะ รีบวิ่งไปเคลียร์แต่ก็ไหว โอเคซ่อมซ่อม เออมันไม่โดนทำลายนะครับแต่ต้องมาซ่อมอยู่ดีนะ ก็เดี๋ยว เอ่ออ่ะวางเพิ่มแล้วกัน วางเป็นแนวไปเลยอ่ะ ตรงนี้ก็ขอไฟเหมือนเดิม ในส่วนของฝั่งนี้ ป้อมปืนใหญ่ไหม ป้อมปืนใหญ่เพิ่ม ที่ไม่พอแล้วอ่ะ อ่าลองลองสร้างดักไว้ตรงนี้แล้วกันลองดู แล้วก็เอาหนามมาแปะไว้รอบๆได้ไหม เฮ้ยนี่มีของนี่เออเพิ่งเห็น เอาลงไปดิ เออนี่มีของอยู่ โอเคเก็บเลย เรียบร้อย แหมมีซ่อนไว้ด้วยนะปลดล็อก achievement เลย เออเฮ้ยแล้วก็ตรงนี้ตรงกลางไงเออต้องที่ต้องไปเคลียร์ ดูดิ ฝั่งนี้ไม่มีของแล้วนะ เออนี่ไง เคลียร์หน่อยครับ สวย สวย มันตัวเคลียร์มอนชัดๆ ไปกลับขึ้นไปด้านบน สร้างเพิ่มได้ไหมมันเหมือนสร้างไม่ได้แล้วนะมันสร้างได้แค่ตรงนี้นะ มาแล้วเว้ยตอนกลางคืนแล้วเว้ย ตึมอุ้ยเออปืนใหญ่วางงี้ก็ได้นี่หว่า อุ้ยอย่างแรงอ่ะ โอเควิจัยมานะครับ เออเดี๋ยวดูซิ Royal Assassin อ๋อสองนี้ก็คือรอบที่แล้วอ่ะนะที่เลือกไปนะครับ อันนี้ Archer บวกระยะโจมตีเยอะขึ้นนะครับถ้าอยู่บนไอ้บนหอคอยอ่ะ แล้วก็ปืนใหญ่นะครับสามารถเหมือนยิงได้สองนัดเลยนะ เออปืนใหญ่ยิงเบิ้ล หรือว่า Assassin Assassin รีบปั่นรีบเคลียร์ ลองปืนใหญ่ดีกว่าลองดูลองดู เออธนูยิงไกลขึ้นด้วยนะ สวยครับ ตึมเออแค่นี้ก็สบายแล้ว โห easy ว่ะ <laughs> ต่อไปก็ wave สุดท้ายแล้วนะครับ รอบสุดท้ายอ่ะซ่อมซะ นี่เดี๋ยวผม สร้างบ้านเพิ่มดีกว่าอุ้ยนี่ไงคนแคะมาแล้ว มาตอนหลังเว้ย มีปืนใหญ่ด้วยนะครับ ก็ไออัศวินก็บอกว่าแบบไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยนะว่ามีพันธมิตรมาเพิ่มอะไรประมาณเนี้ยเออ โหแต่แค่นี้ก็ไหวแล้วนะครับ เออแค่นี้ก็ไหวแล้วแหละ แม่งเหมือนแบบขนโอ่งมา <laughs> เออขนโอ่งมาเว้ย คนแคระ อ่ะตอนนี้ก็เว็บสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองสร้าง หอคอยเพิ่มได้ไหมตรงเนี้ย อันนี้ผมก็ไปปรับปรุงมานิดนึงนะครับ ไม่รู้มันจะยิงถึงป่ะนะ ลองเอาคนธนูขึ้นมาไว้ข้างบนดูนะครับ ยิงถึงข้างล่างหรือเปล่า อ่ะเข้ามาเข้ามา ตอนนี้ก็กระจายกำลังกันค่อนข้างเยอะนะครับ มาแล้วว่าตอนกลางคืน เวฟสุดท้าย จะไหวไหม ปืนใหญ่ก็มีด้านหน้ากระบอกหนึ่งนะครับ ยังไงยังไงเหมือนยิงไม่ถึงว่าด้านบนน่ะ อุ้ยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยเพื่อนถอยหน่อย เออถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย ต้องถอยขึ้นไปหน่อยนึงว่ะไม่งั้นไม่ไหวนะครับ เริ่มมาเยอะ ตรงนี้ยังไงครับตรงนี้ ถอยขึ้นไปหน่อยถอยขึ้นไปหน่อย เหมือนว่าฝั่งนี้พลดาบจะตายนะครับ ขอพลดาบเพิ่มนี้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้เยอะมา ถอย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  เวฟสุดท้ายมาเพียบเลยครับอย่างเยอะ ป้อมแตกไปแล้ว เฮ้ยแต่ก็เคลียร์ไหวอยู่นะ โอเคได้อยู่นะครับ ชนะนะ เออป้อมปืนใหญ่สองป้อมก็โหดดีนะครับ โหดใช้ได้เลย อ่ะผมว่าเดี๋ยว อี พี นี้ไว้แค่ตอนเดียวก่อนแล้วนะครับรู้สึกว่ามันจะยาวนะ โอเคครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย
我们一起学猫叫，一起。